ครับเรื่องอาหารที่ผมใช้นะครับผม ผมใช้เนี่ยไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับคือผมเคยใช้หลายยี่ห้อนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยราคาของเบทาโกเนี่ยจะกลางๆหน่อยนะครับผมไม่ถูกไม่แพงนะครับบางยี่ห้อแพงกว่านี้นะครับผมพอซื้อได้ในราคานี้นะครับผมคำนึงที่ราคานะครับตอนนั้นแล้วก็สองคือความสะดวกนะครับบางยี่ห้อ มันไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายมันเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีพอเราเปลี่ยนอาหารบ่อยไก่เราก็จะป่วยนะครับไก่เราจะท้องเสียชะงักนะครับนั้นเบทาโกเนี่ยมันจะมีตัวแทนจำหน่ายที่แถวบ้านผมนะครับผมก็เลยใช้ยี่ห้อนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการเปลี่ยนอาหารบ่อยนะครับแล้วราคาก็พอรับได้ซึ่งตอนนี้ขึ้นมาเป็นร้อยนะครับแต่ว่าก็ ก็จำเป็นจะต้องใช้อยู่นะครับคืออาหารไก่เล็กเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นรหัสสองศูนย์สามนะครับผม สองศูนย์สามนะครับแต่ตอนนี้เลขสองตรงกลางเนี่ยเลขศูนย์ตรงกลางเปลี่ยนมาเป็นเลขสองจากสองศูนย์สามมาเป็นสองสองสามนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งสำหรับแม่พันธุ์นะครับ เบทาโกรนะครับ เมื่อก่อนเป็นหนึ่งศูนย์สี่นะครับ อาหารไก่ไข่มันจะมีแบบผงนะครับถ้าเราใส่ตะแกรงใส่รางอาหารเราก็ใช้แบบผงได้แต่ถ้าเราโรยกับพื้นกับอะไรบ้างนะครับ ก็ใช้แบบเม็ดนะครับ หนึ่งศูนย์สี่นะครับเมื่อก่อนเป็นหนึ่งศูนย์สี่ตอนนี้เป็นหนึ่งสองสี่นะครับ นี่มันจะเป็นแบบเม็ดนะครับผมนี่คืออาหารที่ผสมข้าวเปลือกให้แม่แม่พันธุ์กินนะครับผมส่วนลูกไก่นะครับเป็นไก่เนื้อแรกเกิดนะครับผม ผสมข้าวเปลือกเหมือนกันนะครับให้ไก่เล็กกินนะครับผมนี่นะครับผมใช้สองตัวนี้นะครับผม ผสมกับข้าวเปลือกนะครับแล้วก็มีถั่วงอกมีผักเสริมด้วยนะครับ ก็คือเรื่องอาหารเนี่ยไม่ได้ซีเรียสนะครับใครมีความสามารถซื้อ อาหาร ดีๆนะครับก็แล้วแต่ใครซื้อของแพงได้ก็ก็ดีครับผมแต่ว่าผมจะ ให้อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับอย่างเช่นคนที่เห็นว่ากินอาหารหมูเนี่ย มันดีมันอ้วนนะครับผมก็ว่ามันอ้วนอยู่นะครับแต่ว่า เราจะต้องให้กินเป็นเป็นเวลาตามอายุนะครับไม่ควรให้กินแบบนานเกินไปอย่างเช่นเกินไปกินจนสามเดือนแล้วอะไรเงี้ยผม มันอ้วนเกินนะครับมันอ้วนมันฉุไขมันนะครับผมนะครับมันไม่เหมือนพวกนี้นะพวกนี้เป็นอาหารไก่นะครับอันนั้นเป็นอาหารหมูนะครับ แต่ว่าถามว่าไก่อ้วนไหมอาหารหมูอ้วนกว่าแน่นอนนะครับแต่นี่คือมันเป็นอาหารไก่ยังไงสารอาหารมันก็เพียงพอที่จะไก่ได้รับแล้วนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเป็นถึงอาหารหมูนะครับยิ่งให้กินนานเนี่ยขาอ่อนใครที่บอกว่า อ้วนแล้วโตมาขาอ่อนก็คือกินอาหารหมูเพราะว่ามันไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อเหมือนพวกอาหารไก่นะครับผม